สี่สิบเจ็ดนาทีเดี๋ยวพักกันครู่เดียวช่วงหน้า เศร้าจริงๆเวลาเห็นข่าวแบบนี้พ่อแม่ต้องแจ้งให้ตำรวจมาจับลูกตัวเองอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
ทำไมอีกอะ โอ้ ยาเสพติด
ใช่พี่เบิร์ตคลั่งเคยไปป่วนบ้านคนอื่นแล้วบ้านข้างๆบ้านก็เป็นญาติเหมือนกันแล้วกลัวว่าถือมีดอะไรจะมาแทงคนในบ้านเอาช่วงหน้าครับ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์แถลงข่าวความสำเร็จของโครงการพัฒนาผู้ประกอบการสื่อรายใหม่ Thai Media Hacathon สองพันยี่สิบสาม มุ่งหวังสร้างผู้ประกอบการสตาร์ทอัพและ เอส เอ็ม อี เพื่อเป็นต้นแบบในการพัฒนาผู้ประกอบการสื่อรายใหม่ โดยรางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมจันเป็งโปรแม็กซ์และทีมเมนทัลมี
ส่งเสริมผู้ประกอบการสื่อรายใหม่ ต้องการเปิดพื้นที่ต้องการสนับสนุนน้องๆ เยาวชน ซึ่งมีความคิดสร้างสรรค์ แล้วอยากจะทำธุรกิจสื่อดีๆ ที่แท้จริง อันนี้ผมว่าเป็นมิติใหม่ที่ดีมาก แสดงความยินดีกับทั้งสองทีมที่ชนะเลิศด้วยครับ